การและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ทั้งทางช่องทางออฟไลน์และออนไลน์นะคะ วันนี้นะคะมีใครเคยสงสัยเคยเป็นไหมคะที่ไม่มีความมั่นใจในเรื่องของอยากจะทำศัลยกรรม แต่กังวลเรื่องของความปลอดภัย ซึ่งพิมมีกล่องสุ่มค่ะ ไม่ใช่กล่องสุ่มที่ธรรมดาทั่วไปนะคะ แต่เป็นการสุ่มเคล็ดลับจากธีรพรคลินิกค่ะ เป็นการบอกเคล็ดลับที่สำคัญ ซึ่งพิมขอสุ่มก่อนเลยนะคะ จงบอกเคล็ดลับ 9 เทคนิคที่ควรรู้ก่อนทำศัลยกรรมค่ะ 1 นะคะ ต้องมีใบอนุญาตสถานประกอบการนะคะคลินิกศัลยกรรมค่ะ โดยกระทรวงสาธารณสุขนะคะ 2. ศัลยแพทย์ต้องมีใบประกอบวิชาชีพค่ะ 3. ต้องมีความคุ้มค่าในเรื่องของราคาค่ะ แล้วก็จะให้ดูว่าราคามีความเหมาะสมหรือเปล่า แล้วก็ 4 นะคะ ต้องพิจารณาในเรื่องของการตรวจสอบผลิตภัณฑ์ และก็เครื่องมือทางการแพทย์ได้ค่ะ 5 นะคะสถานภาพนะคะ ต้องมีความสะอาด แล้วก็มีความสะอาด แล้วก็มีประสิทธิภาพที่ดีค่ะ ก็คือต้องสะอาดแล้วก็มั่นใจได้ด้วยนะคะ แล้วก็ 6 นะคะทำหัตถการโดยแพทย์เท่านั้นค่ะ 7 นะคะ ต้องมีการบริการที่หลากหลายนะคะในคลินิกค่ะ และ 8 นะคะต้องมีการเขาเรียกว่าต้องได้รับการรับประกันจากทางคลินิกด้วยค่ะ และ 9 นะคะส่วน 9 นะคะ จะเป็นเรื่องของการได้รับโปรโมชั่นต่างๆ ที่เราต้องพิจารณาเป็นพิเศษค่ะ ค่ะทั้งนี้นะคะที่พิมได้กล่าวเข้ามาเบื้องต้นค่ะ ก็คือคลินิกธีรพรนะคะ มีคุณสมบัติครบทั้ง 9 ประการ หากท่านผู้ชมทางบ้าน แล้วก็ท่านคณะกรรมการที่อยู่ด้านหน้ารวมถึงแขกผู้มีเกียรตินะคะ สนใจพิมพ์แนะนำให้เข้าศึกษาเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางออนไลน์ Official ไม่ว่าจะเป็น IG Facebook Instagram หรือว่า TikTok นะคะ เนื่องจากมีหลายช่องทางนะคะ เนื่องจากเราใช้กลยุทธ์ Omnichannel ในการทำการตลาด เราก็เลยรวบรวม QR code ไว้ให้ค่ะ เนื่องจากโชว์ที่พิมพ์โชว์ในวันนี้นะคะ เป็นการโชว์ความสามารถในเรื่องของการตลาดค่ะ เพราะว่าพิมพ์ค่ะเพราะว่าแล้วก็ยินดีที่จะใช้ยินดีที่จะเป็น The Presenter Idol Thailand ค่ะ แล้วก็ช่วยงานคลินิกค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
เนื่องจากหนูมองว่าคนเราอะค่ะมีความสามารถที่หลากหลายได้ โดยเฉพาะพิมนะคะมีความอยากพัฒนาตัวเองตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นการเป็นนักดีไซเนอร์การเป็นนักการตลาดการเป็นนางแบบการเป็นนางงามหนูสามารถทำได้หลากหลายและหนูทำได้ดีมาโดยตลอดและหนูเชื่อมั่นว่าการที่หนูได้มาเป็นยืนอยู่บนเวที The Idol Thailand เนี่ยมันสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับใครหลายๆคนได้เราไม่จำเป็นต้องมีแค่การศึกษาที่ดีหรือเรียนการธุรกิจแต่เราสามารถประกอบธุรกิจรวมไปถึงการเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็การมี connection ในหลายวงการได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ